มารอดูรถบขรบนนะครับ ลากบขน เป็นโบกี้บรรทุกนะครับ เตรียมไปบรรทุกรางสายสุพรรณบุรีครับ นานๆทีก็จะมี รถวิ่งเข้าสายสุพรรณบุรีครับ นอกจากรถโดยสารชานเมืองขบวน355ที่จะเข้าเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ และออกมาเป็น356วันจันทร์ วันนี้ก็จะมีรถรบนนะครับ เป็นรถงาน ลากรถพ่วงไป3คันนะครับ ไปขนราง ที่สุพรรณบุรี ใช้รบน039นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวานะครับ เข้าสายสุพรรณบุรี กำลังเลี้ยวขวาเข้าสายสุพรรณบุรีครับ เลี้ยวขวาเข้าสายสุพรรณบุรีไปแล้วครับ